สวัสดีครับผมบ่ได้ป้ากันหลายวันเนาะวันนี้จะพามาพอด้วงกว่างครับโอ้โหป่อพันธุ์มันเนาะ นี่ครับ ยังสบายดีอยู่เนาะนี่ ช่วงนี้กินปีโป้ไว้ก่อนครับผม ป่อพันธุ์ครับ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วบ่ได้อัพคลิปด้วงกว่างนะ อันนี้ เหลืออยู่3ตัว ป่อพันธุ์มันเนาะตัวใหญ่ๆครับตัวหนึ่ง โอ้ยังแข็งแรงอยู่ครับผม นี่ ครับ ช่วงนี้กินปีโป้ กับผลไม้ครับ โอเค ปิดไว้ก่อนครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพามาพอ ไข่กว่างครับ ลองพอว่าจะมีไข่กันเนาะนี่ตีของพ่อครับ วันนี้จะเปิดถังน้อยๆนะครับผม ถังน้อยๆเพราะว่ามันจะมีตัวก็เป็นตัวหรือยังประมาณเดือนหนึ่งครับ ส่วนนี้ก็เป็น อันนี้เป็นไข่เนาะแต่พวกนี้ก็เป็นตัวแล้วครับผมตัวน้อยหนึ่ง น้อยเดียวครับ ใส่ L1 ถังข้างล่างผมยังไม่ได้เปิดเนาะ เก็บไว้ก่อนครับประมาณเดือนหน้าค่อยมาเปิด วันนี้จะเปิดถังนี้พอครับ โอเครอติดตามครับผมเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กัน นี่ครับถังนี้ครับผมโอเคครับเนาะถ้ามีตัวเดี๋ยวผมจะ ง่ายมันมาใส่ โหลน้อยๆนี่ครับผม เป็น L1 เนาะ ฝามันผมก็เจาะรูเรียบร้อยครับ ส่วนนี้ก็ ล้อมเป็นตัวใหญ่ๆ L2 L3 ครับก็ง่ายเนาะ นี่สม แมทไว้เรียบร้อยครับ น่าจะมีตัวแน่นอนเนาะ ครับผม ตอนนั้นเป็นไข่อยู่ครับผมก็เลยเอาใส่ถังน้อยๆถังนี้ไว้ครับ ใส่ลังโฟมบอเวิร์กครับผม โอเคครับมาเดี๋ยว แป๊บนึง เอาใกล้ๆเลยครับผม เทใส่นี้เลยครับ โอ้โห คลิปนี้ก็ถ่ายเวลากลางคืนทำแล้วครับ เห็นแวบๆน้องแวบๆ เตรียมไว้ครับผมถ้ามีตัวเดียวจะตักใส่นี่พอเนาะ ตักให้ดูครับผม เห็นแล้วนะพี่น้อง โอเคครับนี่หันก็ หันชัดก็ โอเคครับค่อยเคลียร์พอครับผม โอ้ปะละพี่น้อง เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านี่ครับตัวอ่อนมันครับ ตัวน้อยเดียว L1 มันก็ นี่ครับ1ตัวใส่ไว้ก่อนครับผม ตัวเดียวอีกเจ๋หลายก็ โอ้ปะแล้วแหมตัวหนึ่งครับนี่หันก็2ตัวใส่ไว้ก่อนครับ น่าจะได้เทลงหนังสือพิมพ์เฮลก้า ครับ แบบนี้ใครหันครับเดี๋ยวผมจะเทใน ลงหนังสือพิมพ์เลย โอ้ได้เพียวห้องละ เอาแล้วครับ มาเคลียร์พอครับ เห็นแวบๆหันก็นี่ ตัวนิดเดียว ตกนี่ครับ ใส่ไว้นี่3ตัวแล้ว แวบๆนี่อีกตัวหนึ่ง4ตัวแล้วครับผม ต้องมีเกิน10แน่นอน นี่เห็นตัวครับ กล้องมันโฟกัส5ตัวละ นี่ครับผม6ตัวอีกนะ7ตัวครับ <laughs> ใจแมว โอ้นี่ตัวน้อยเดียวเนี่ย นี่ครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผมให้พอเป็นบางส่วนครับผมตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนเนาะนี่ เตรียมไอ้ โหลประมาณ 6-7 โหลเองครับผม ที่เหลือเดี๋ยวเอาใส่ไว้ที่เก่าครับล้อมันตัวใหญ่ๆเลยเนาะ นี่ครับนี่ เพิ่งออกจากไข่ครับผมตัวน้อยๆเนี่ย นี่เป็นไข่ครับเนี่ย โอเคครับนี่ได้ประมาณ7ตัวนะเพราะผมเตรียมโหลประมาณกิโลวะ พอดีเนาะ7ครับผมเอาประมาณนี้กันเนาะ ป่ะห่อน ห่อนใบห่อนเงา อันนี้เป็น อาหารใหม่มันเพิ่งมักมา เพิ่งผสมมาครับเนี่ย โอเควันนี้ เหลือพอประมาณ7ตัว8ตัวก่อน แล้วมันใหญ่ทีเดียวครับผม ประมาณอีก2เดือน จะมาเปิดพอหำรอบ แล้วมันตัวเป้งๆใหญ่ๆเลยครับ ตัวน้อยต้องอยู่โหลน้อยกันเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมอาหารด้วงกวางไส้น้อยๆครับผม วันนี้ทำเพื่อพอประมาณ6กระป๋องนะ2 4 6 7นี่ว่ะ7กระป๋องครับผม นี่ หนอนกวางเพิ่งออกไข่ใหม่ๆครับ ใส่ไปกระป๋องละตัวครับเดี๋ยวมันจะมุดไปเองเนาะ ใส่ลงไป ถ่ายคลิปตอนกลางคืนทำกำสุดยอด ประมาณ2เดือนครับเดี๋ยวมาเปิดพอว่าตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะ โอเควันนี้เอา ง่ายก่อนครับผม ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี นี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่ครบทุกกระปุกแล้วครับผม นี่กำลังมุดเลยครับ มุดไปแล้ว โอเคครับที่เหลือเดี๋ยวผมจะใส่ ไว้ที่เดิมเนาะ ครับ ตัวน้อยเดียว ใส่ลงไปที่เดิม ครับ ผมเห็นหลายตัวอยู่ครับอยู่ ในถังอันนี้ครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม จากนั้นเราก็ปิดฝาครับ ฝานี่ผมเจาะ2รู L1 L1 ครับผม ตัวน้อยใส่กระปุกน้อยไปก่อนครับ รอรุ่นว่าจะเป็นกวางกี้กวางส่งกวางอีลุ่ม <laughs> อีกนานอยู่ครับผม อีกนาน เป็นปีอ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ กระปุกประมาณนี้ครับ ตัวน้อยๆ แต่ถ้ามันตัวใหญ่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นกระปุกนี่ครับ นี่ ใส่บิ๊กเบิ้มแน่นอน นี่ครับ ถ้ามัน ตัวโตเขาก็เปลี่ยนเป็นกระปุกนี่เลยครับผมใหญ่ๆนี่ พวกนี้ก็เป็นตัวหมดแล้วครับนี่ เหลืออีกถังหนึ่งเน้นๆยังไม่ได้เปิดพอเลยครับผม ตัวแม่เอาลงหลายถังนี่ครับ สั่งแมทมาใหม่ครับปอพันยังอยู่สบายครับผม ปอพัน เดี๋ยวผมจะปิดถังนี่แล้วกัน เพาะแบบง่ายๆครับผม นี่หนังสือมันมีฝาเอาหนังสือพิมพ์ ปิดไว้ครับนี่ ตอนนั้นตอนที่ผมใส่เป็นไข่อยู่ครับ แต่ตอนนี้เป็นหนอนหนอนน้อย จากนั้นก็เอานี่ปิดไว้เหมือนเดิมครับ กันหมด ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม ปอพันน้อยครับ ช่วงนี้จัดปีโป้เนาะ ยังสวยงามอยู่ครับผม เก็บไว้ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิป พามาพอไอ้หนอนด้วงกว่างนะที่ผมเพาะไว้ครับ หรือมาเป็นบางส่วนนะพอครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวบ้านหาด้วยครับผม เราติดตามคลิปต่อไปครับเป็นคลิปการทำอาหารหรือว่านั่งทานอาหาร เดี๋ยวถ้ามีด้วงกว่างไอ้ตัวใหญ่ก็จะอัพ คลิปมาให้พอเรื่อยๆครับผม ห่อนขนาด โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ บ๊ายบายคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บรรยากาศภายในห้อง รสดีหมู แมว